อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทดลองโปรเจกต์เรื่องแบบจำลองบ้านอัจฉริยะนะคะ โดยในโปรเจกต์นี้จะเป็นแบบจำลองค่ะ โดยเราจะใช้ LED ในการจำลองอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่ใช้ภายในบ้านค่ะ โดยในส่วนแรกนะคะ เรามาดูในส่วนของวงจรกันก่อนค่ะ วงจรนะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญก็จะมีบอร์ด ESP8266 ค่ะ DHT11 LDR Sensor IR แล้วก็ LED ทั้งหมด 3 ดวงค่ะ โดย LED ดวงแรกฝั่งซ้ายมือนะคะ จะจำลองแทนอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านค่ะ ถัดมานะคะ LED สีเขียวนะคะ จะจำลองแทนแอร์ LED ดวงที่ 3 นะคะ จะจำลองแทนไฟค่ะ ถัดมาในส่วนของแอปพลิเคชันมือถือนะคะ ด้านบนสุดนะคะ จะแสดงสถานะของอุณหภูมิและความชื้นณขณะนั้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นสถานะของประตูค่ะว่าเปิดหรือปิดอยู่ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ และด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดไฟอัตโนมัติค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของคลิป การควบคุมวงจรนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือก็คือแอปพลิเคชัน Blynk นั่นเองค่ะ โดยเราจะควบคุมการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านค่ะ ควบคุมการเปิดปิดแอร์ ควบคุมการเปิดปิด ไฟค่ะ โดยสถานะของ LED นะคะ ก็จะติดดับตามที่เราสั่งผ่านแอปพลิเคชันมือถือค่ะ แล้วเราก็จะสั่งเปิด ระบบเปิดไฟอัตโนมัติค่ะ เปิดปิดไฟอัตโนมัติค่ะ เมื่อเราจะตั้งค่าความเข้มแสงไว้ที่ 400 นะคะ เมื่อความเข้มแสงมากกว่า 400 นะคะ LED ดวงที่ 3 นะคะ ก็จะดับค่ะ ถ้าความเข้มแสงน้อยกว่า 400 LED ดวงที่ 3 ก็จะติดค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดประตูค่ะ ถ้าประตูปิดอยู่นะคะ สถานะของประตูก็จะดับค่ะ ถ้าประตูเปิดอยู่นะคะ สถานะของประตูก็จะติดค่ะ ผ่านโชว์ผ่านแอปพลิเคชันมือถือค่ะ แล้วก็จะแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ค่ะ ดังโทรศัพท์ด้านบนสุดของโทรศัพท์มือถือนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Line นะคะ แอปพลิเคชัน Line เนี่ยจะแจ้งเตือน ว่าประตูบ้านของคุณเปิดอยู่นะคะ แล้วก็อุณหภูมิและความชื้นณขณะนั้นเป็นเท่าไหร่ค่ะ จะแจ้งเตือนก็ต่อเมื่อประตูบ้านของคุณเปิดอยู่เท่านั้นนะคะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บข้อมูลผ่าน NetPie ค่ะ ในการเก็บข้อมูลผ่าน NetPie นั้นนะคะ จะเก็บข้อมูลทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ เป็น ในจะเก็บข้อมูลในเรื่องของประตูนะคะความชื้นแล้วก็อุณหภูมิค่ะ โดยเราจะเก็บข้อมูลเป็นกราฟนะคะ ในส่วนของประตูนี้นะคะ จะเก็บข้อมูลเป็น 0 กับ 1 ค่ะ ถ้าเป็น 1 นะคะ แสดงว่าประตูของคุณเปิดอยู่ค่ะ ถ้าเป็น 0 แสดงว่าประตูปิดอยู่ค่ะ โดยเมื่อเรานำเมาส์ไปชี้นะคะ ก็จะแสดงสถานะว่าเปิดหรือปิด แล้วก็แสดงวันที่กับเวลาณขณะนั้นค่ะ ในส่วนของความชื้นกับอุณหภูมิก็เช่นเดียวกันค่ะ จะเก็บข้อมูลเป็นกราฟนะคะ แล้วก็จะ แสดงสถานะว่า ความชื้นณขณะนั้นกับอุณหภูมิณขณะนั้นเป็นเท่าไหร่ แล้วก็แสดงเวลาและวันที่ณขณะนั้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ